ที่หอเปรมดนตรีมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลามหาวิทยาลัยทักษิณได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน IMT-GT Varsity Carnival ครั้งที่ 24 เพื่อร่วมพลังเยาวชนไทย มาเลเซียและอินโดนีเซียกว่า 1,000 คนจาก 12 มหาวิทยาลัย ในการสร้างความร่วมมือทางด้านการกีฬา วิชาการและด้านศิลปะและวัฒนธรรม ให้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในกลุ่มประเทศสามเหลี่ยมเศรษฐกิจซึ่งมีอินโดนีเซีย มาเลเซีย และประเทศไทย ในการพัฒนาเยาวชนให้มีศักยภาพ พร้อมรับมือกับโลกยุคใหม่ ภายใต้แนวคิด University of Globalization เพื่อยกระดับมหาวิทยาลัยสู่มาตรฐานระดับนานาชาติบนฐานท้องถิ่น ซึ่งการจัดงานดังกล่าวมีขึ้นระหว่างวันที่ 27 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายน 2568 ณ มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา พิธีการได้เริ่มขึ้นด้วยการผู้เข้าร่วมงานได้ยืนทำความเคารพธงชาติไทย มาเลเซียและอินโดนีเซีย และการยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นผู้แทนกลุ่มมหาวิทยาลัยทั้ง3ชาติได้ขึ้นเวทีกล่าวแสดงความยินดีในการร่วมกันพัฒนาศักยภาพของเยาวชนให้มีความพร้อมให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ความร่วมมือด้านการกีฬาวิชาการและการแลกเปลี่ยนด้านศิลปะและวัฒนธรรมในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมจากนั้นขบวนพาเหรดของนักศึกษาทั้ง3ชาติในชุดการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาติได้เคลื่อนแถวขึ้นสู่เวทีซึ่งได้รับเสียงปรบมือจากผู้ร่วมในงานอย่างกึกก้องรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงศ์ กิจนิรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณกล่าวว่าโครงการ IMT-GT Varsity Carnival ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพความเข้าใจและความร่วมมือที่ยั่งยืนระหว่างประเทศไทย อินโดนีเซียและมาเลเซียเพื่อสร้างเยาวชนที่มีหัวใจของพลเมืองโลกสามารถคิดอย่างโลกแต่ลงมือทำอย่างท้องถิ่นเพื่อขับเคลื่อนสังคมให้เติบโตอย่างยั่งยืนการที่นิสิตนักศึกษาทั้ง3ประเทศได้มาร่วมกันเรียนรู้ในบริบทพหุวัฒนธรรมถือเป็นการปลูกฝังคุณค่าความเท่าเทียมความเห็นอกเห็นใจและความเป็นมนุษย์ในการจัดงานดังกล่าวมีนิสิตนักศึกษาบุคลากรมหาวิทยาลัยรวมทั้งบุคคลทั่วไปร่วมในงานกว่า 1,200 คนท่ามกลางบรรยากาศแห่งมิตรภาพและความสนุกสนานจากการแสดงแลกเปลี่ยนทางด้านศิลปวัฒนธรรมของนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอินโดนีเซียมาเลเซียและจากประเทศไทย